อะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซิมสุดแปลกไปซิมสุดปังกันอีกครั้ง ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็ <laughs> เอาเสียงปกติดีกว่าเนาะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องอสูรนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายคือการที่เราจะเป็นอสูรสาวน้อยสุดปังก็คือน้องเนซึโกะจังนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องรุ่นแรกค่ะ
ต้องหยอดเยอะๆแบบนี้ถึงจะอร่อย
ซึ่งน้องรุ่นแรกของเราเนี่ยก็มีหลายอย่างที่ต้องแก้เลยนะคะ เรียกได้ว่าต้องแก้ทั้งหน้านั่นเลยค่ะ <laughs> ต้องแก้ทั้งหน้าทั้งหุ่นเลยนะ แต่ว่าเราทำได้แน่นอนค่ะ ซึ่งดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดิฉันไปเอาความมั่นใจมาจากไหนนะคะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะทำได้ภายในกี่รุ่น ยังไงคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะคะ ด้วยการคอมเมนต์ทายรุ่นว่ารุ่นไหนเนี่ยจะเป็นเนซุโกะสุดปังนั่นเอง
คุณวิกเตอร์ค่ะคุณเนี่ยดูดีมากเลยนะคะฉันรู้สึกชอบคุณจังเลยอ่ะคุณสนใจจะมาร่วมผลิตทายาทเนซุโกะจังกับฉันไหมคะ
ซึ่งอสูรของเราเนี่ยไม่ได้กินมนุษย์เป็นอาหารนะคะ แต่ว่ากินผู้ชายค่ะ <laughs> ใช้พลังงานโดยการกินผู้ชายเป็นอาหารนะคะ ดังนั้นก็คุณวิกเตอร์เนี่ยแหละต้องเสร็จฉันแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดิฉันหิวมากเลยค่ะ
หิวมากหิวหิวจังเลยไม่ว่ายังไงอะนะผู้ชายคนนี้ก็จะต้องเป็นของเดียน <laughs> หน้าตาดีมากเลยอุ้ยจริงเหรอคะคุณวิกอุ้ยตายแล้วเมียเขาเดินผ่านนะ ตาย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 อ่าคุณวิกเตอร์ค่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันสักหน่อยเนาะหุยอย่าไปสนใจผู้หญิงคนนั้นเลยค่ะ
ประเด็นคือผู้หญิงคนนั้นคือเมียเขาค่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้วเจ๊
หอมหอมหอมสุดๆ เฮ้ยเมื่อกี้นี้เนี่ยเจ๊หอมแก้มหนูไปแล้วว่าเจ๊จะรับผิดชอบหนูเองนะเจ้าวิกเตอร์เอ๊ะเดี๋ยวนะดิฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะคุณวิกเตอร์เสียงนี้มันมันคุ้นๆหรือเปล่าอะไหนขอดูหน่อยซิเสียงอะไรนะเอ๊ะเอ๊ะ ชัดเจน <laughs> ชัดเจนโอ้โห เมียเขาจับได้ <laughs> อุ้ยขอโทษทีนะคะพอดีว่าเจ๊สวยไปหน่อยอะผัวเธอก็เลยหลงอะไปเลยนะไปเลยชิวอุ้ยแต่คุณวิกเตอร์ไม่ต้องไปนะคะมานี่มานี่อย่าหนีไปไหนค่ะจะไปง้อเมียเหรอ <laughs> ดิฉันไม่ปล่อยให้ไปง้อเมียหรอก <laughs> มากอดกันหน่อยอย่าทิ้งเจ๊ไปเลยนะคะเจ๊สัญญาค่ะว่าเจ๊จะดูแลคุณวิกเตอร์อย่างดีมานี่นะคะ หิวหิว เขินจุงเบยเนี่ยเจ๊บอกแล้วว่าเจ๊จะดูแลคุณวิกเตอร์เองอะดีมากดีมากย้ายกระเป๋าย้ายสำมะโนครัวมาอยู่บ้านเจ๊แบบนี้แหละดี อะอะไรนะจะนวดให้เหรออุ๊ยผู้ชายนวดให้ ผู้ชายผู้ชายหลงผู้ชายรักอะแก เฮ้ยนวดให้ขนาดนี้ก็ไปขึ้นเตียงกันเลยดีกว่าไหมจ๊ะไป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 อ่ะแป๊บนะเดี๋ยวเจ๊ขอเปิดเพลงหน่อยซีฟู้ดแอปไอปลา เซฟิตอัตติติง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 ตังตังติง ดีค่ะดีค่ะคุณวิกเตอร์ดีค่ะฝันถึงงานแต่งงานของเรา <laughs> ไหนดูซิว่าฉันจะท้องไหมนะท้องไหมท้องไหม ท้องไหมท้องไหมโอ้โห คุณวิกเตอร์นี่น้ำดีเหมือนกันนะเนี่ยน้ำยาน่ะ <laughs> น้ำยาขนมจีน
โอเคค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่คลอดเลยแล้วกันนะคะ
นี่คุณวิกเตอร์เจ๊ท้องแล้วนะเจ๊ท้อง
เออท้องเสียแล้วครับ
ท้องจะท้องท้องลูกโอ้ย
วันเวลาผ่านไปนะคะเจอสูรของเราเนี่ยก็เตรียมที่จะคลอดลูกแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยลูกของฉันจะออกมาเป็นเนซึโกะจังหรือเปล่านะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยได้เป็นผู้ชายเหรอนี่โอเคค่ะคุณผู้ชมเราจะตั้งชื่อน้องว่าอ่าน้องชายแล้วกันนะเปลี่ยนนามสกุลเป็นอสูรแล้วกันเนาะอ่านี่อย่างนี้นะคะแล้วก็ตั้งชื่อว่าชายแล้วกันนะคะนี่ก็จะเป็นรุ่นที่สองของเรานะคะก็จะเป็นน้องผู้ชายไหนดูสีผิวสิอู้สีผิวได้คุณพ่ออันนี้แววดีนะคะแสดงว่าอาจจะได้พ่อเยอะ <laughs> โอเคค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูในแคสกันเลยนะคะและนี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมสีตาเขาเป็นสีชมพูด้วยโอ้โหไม่ธรรมดามาดูในวัยผู้ใหญ่กันในสาม สองและก็หนึ่งทาดา นี่ค่ะน้องชายของเรานะคะในรุ่นที่สองของเรานั่นเองนะคะสีคิ้วก็คือยังได้คุณแม่มาอยู่นะแล้วก็ดวงตาก็ยังเล็กอยู่นะคะจมูกก็ยังเหมือนเดิมปากโอเคขึ้นนะคางก็โอเคขึ้นกรามโอเคขึ้นใบหูนี่ชัดแน่ๆเลยนะคะว่าโอเคขึ้นโอเคทุกอย่างก็ถือว่าพัฒนาเร็วมากเลยนะคุณผู้ชมอันนี้คือแบบแค่รุ่นเดียวนะก็พัฒนาขนาดนี้แล้วอะก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ทายรุ่นที่สองด้วยนะคะยังไม่เป็นน้องเนซึโกะจังเนาะโอ้โหที่บาบานี้นะคะจะมีใครสวยเกินเจจูดิตของเราไปได้อีกอะถามจริงเหอะไม่จีบทนไหวหรอคุณผู้ชมมันต้องจีบหรอป้ามาน้องชายจ๋าไม่ใช่น้องชายดิฉันนะคะน้องชื่อชายค่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเพิ่มเจจูดิตเข้ามานะคะแล้วเราก็จะทำการจีบเจจูดิตกันเลยดีกว่าอุ้ยดูดิดูดิดูดิไปลูกรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองเออไปกันเออสวัสดีครับเจจูดิตทำไมคุณเนี่ยดูดีจังเลยฮะเดี๋ยวนะคุณจะทำอะไรน่ะอุ๊ยทำไมคุณทำอย่างนั้นน่ะ <laughs> สนุกจังเลยอ่ะการทำท่าทางแบบนี้นี่มันสนุกจริงๆเลยนะเจจูดิต <laughs> ทำอะไรกันวะเอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่ผมอ่ะเกิดมานะผมว่าเจเนี่ยดูดีที่สุดแล้วนะผมรู้สึกว่าผมอยากรู้จักเจมากกว่านี้จังเลยอ่ะแต่ว่าที่นี่เนี่ยมันวุ่นวายมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่าไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองจีบดูนะคะจีบเพื่อให้เจแบบไปบ้านกับเราอะไรแบบเนี้ยโอ้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องให้เขาแบบ say yes ก่อนไงถ้าเขาแบบชอบเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบว่าเออพาเข้าบ้านได้เนาะเนี่ยปาปารัสซี่เต็มเลยอะ เนี่ยมันวุ่นวายมากเลยอ่ะเจ๊ อ๋อเจ๊จูดิตครับ ฟันเจ๊เนี่ยสวยมากเลยนะคะ ผมขอไปดูฟันที่บ้านหน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> โอ้ยเนี่ย คือเขาแบบ คือเขาแบบชอบเรานะ คุณผู้ชมแต่ว่าเขาเป็นดาราไงเขาก็ต้องแบบอืมรักษาแบบชื่อเสียงอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า มาแล้วฮะเจ๊เนี่ยแหละบ้านของผมอ่ะเรามาสานสัมพันธ์กันต่อนะคะเจ๊เนี่ยใส่กระโปรงแดงแล้วดูแซ่บมากเลยนะครับ ผมรู้สึกหลงไหลมากเลยอ่ะ เห็นป้าเพราะเขาอยู่ที่บ้านกันนะเห็นป้าเจ๊จูดิตก็คือจีบตอบ บอกแล้วว่าแบบเจ๊จูดิตก็ชอบเราเว้ยเจ๊จูดิตก็แบบชอบน้องชายเราเหมือนกันน่ะ อ่ะเจ๊โสดอยู่ไหมอ่ะถ้าโสดแล้วเราก็มาสานสัมพันธ์ดีๆกันเลยดีกว่านะ
มาค่ะไหนๆก็โสดแล้วอะเจ๊
โอ้ มาอยู่กับผมทั้งชีวิตเลยดีกว่านะ ผมขอจุ๊บหน่อยนะ จุ๊บนิดเดียวจุ๊บเล็กๆจุ๊บนิดจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บนิดน่ะเออ
ไปค่ะ ตีหัวขึ้นเตียง
โอ้โห แล้วดูท่าเดินนางอื้อหือนี่คือจะมาทำอะไรกันคะ จะเดินแบบหรือจะทำอะไรกันแน่ อุ้ยตายละตายละตายละเซฟุตแอบไอบรา <laughs> ลองเพลงนี้ทำไม โอ้ ติด TikTok ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชม
อ่า มาดูสิคะว่ารุ่นที่ โอเคท้อง
<laughs> โอเคค่ะท้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่สามกันเลยดีกว่า ว่าจะหน้าตาเป็นยังไงอื้อหือดูท่าเดินเขา นี่ขนาดท้องนะคะไปะเดี๋ยวไปดูตอนคลอดเลยค่ะ วันเวลาผ่านไปนะคะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการเกิดของรุ่นที่สามของเรา อุ้ยมีใครทายรุ่นที่สามหรือเปล่าอู้ได้เป็นลูกชายแฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องลูกชายของเราเนี่ย น้องลูกชาย <laughs> น้องลูกชายคืออะไร โอเค เราตั้งชื่อว่าชายสามนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาเนี่ยจะสุดปังหรือยังเนาะในรุ่นที่สามมีใครทายรุ่นนี้หรือเปล่า นี่ค่ะ ท่านชายสามของเรานะคะอื้อหือมีกากเพชรวิงวิงที่แก้มด้วยนะ แต่คือในวัยเด็กคือดูปกติมากเลยนะ คุณผู้ชมปกติซิมแปลกเนี่ย วัยเด็กจะดูหน้าแปลกมากมา วัยหนุ่มสาวในสามสองหนึ่งวู้ฮู้ คุณผู้ชม ตายแล้วนี่คือดูดีมากเลยอะเนี่ย จริงปะเนี่ย เดี๋ยวจมูกคือแบบเป๊ะมาก โฮ้ยนี่มันคือผลพลอยได้จากแบบการจีบซุปเปอร์สตาร์แก ดูดูตา ดูแบบ oh my god คุณผู้ชมนี่รุ่นสามนะ นี่ดิฉันรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยอะแต่คือมีคิ้วสีชมพูเนี่ยแหละที่แบบติดใจนิดนึงโฮ้ยแต่ดูดีมาก คุณผู้ชมดูดิ อันนี้คือแบบเป๊ะทุกอย่างแล้วปะติดอย่างเดียวคือเป็นผู้ชายปะโอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราขอลองลบ โอเค <laughs> โอเค โอเค อาจจะต้องรุ่นอีกสักสองสามรุ่น อืม แก้กามนิดนึงนะคะ โอ้ยแต่เอาจริงๆ ถ้าเขาไว้หนวดไว้เคราอ่ะก็ดูดีมากๆเลยนะ คุณผู้ชม เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะการไว้หนวดไว้เครามันก็เป็นการเสริมบุคลิกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกสนใจคนนี้มากๆเลย เขาชื่อว่าจูนิเปอร์นะคะ เออ เป็นแบบว่าชาวบ้านจากแพ็คใหม่นะคะ ฮอตแลนด์ ฮอตรัน ดิฉันดิฉันต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษบ้างแล้วล่ะ เอาจริงๆนะอ่าสวัสดีครับคุณจูนิเปอร์ คุณเนี่ยดูดีที่สุดในร้านร้านนี้เลยนะอ่าคุณจูนิเปอร์ครับ แดดส่องอ่ะให้เอามือบัง แต่ถ้าอยากมีรักดีๆอ่ะให้ยื่นมือมา โอ้ย โอ้ยแล้วเดี๋ยวนะ คุณจูนิเปอร์แบบอ้วกเลยอ่ะ <laughs> ดิฉันเล่นมุกปุ๊บ คุณจูนิเปอร์ก็คืออ้วกปั๊บ <laughs> เอ่อมุกเมื่อกี้ไม่ชอบเหรอครับ อ่างั้นเอาอีกมุกนึงนะ ช่วงนี้อ่ะไม่ชอบเป็นอะไรเลยครับ อยากเป็นของเธออย่างเดียวเลย <laughs> ได้แหละ ได้ อืม ถือว่าได้ คุณจูนิเปอร์ครับ ห้องผมอ่ะไม่มีแมวหรอกนะ มีแต่ผมเนี่ยแหละ แต่ขี้อ้อนเหมือนกันเลยอ่ะนะ
เฉียบเฉียบฮะ
<laughs> มานี่สิฮะคุณจูนิเปอร์ มาให้ผมเนี่ย จุ๊บซะดีๆ เอาจริงๆ คือแบบน้องชายสามของเรานี่หน้าตาดีนะ ดีระดับหนึ่งเลยอะมานี่เลยฮะ สาวน้อย มาให้แมวขย้ำซะดีๆ <laughs> โอ้ยตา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 ย
ว้าว
อุ๊ยบ้าจริงชายสามเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ว่ามาองมาอ้อนอะไรเนี่ยอุ๊ยฉันตั้งท้องแล้วสินะ โอเคค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูตอนคลอดกันเลยนะคะ
โอ้ยโอ้ยที่นี่ไม่มีหมอตำแยเหรอเนี่ย
มาค่ะคุณผู้ชมมีใครรุ่นรุ่นที่สี่บ้างหรือเปล่าได้เป็นลูกชายแฮะโอเคค่ะชายสี่ไปเลยตอนนี้ชายสี่มีเกี๊ยวค่ะ <laughs> และนี่ค่ะไหนดูสิอู้ได้สีผิวคุณแม่มาอยู่นะแต่นี่ถ้าเราเป็นเนซึโกะเราอาจจะต้องแบบหาคนขาวๆปะเดี๋ยวต่อไปเราหาคนผิวขาวกันดีกว่าเนาะ
โย่และนี่คือเสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับพี่เอาเหล็กงัด
อุ้ยนี่เขาก็ดูน่ารักตั้งแต่เด็กเลยนะคุณผู้ชมดูสิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมหน้าตาดีชายสีมีเกียวแว่นเหลืองมันเลยแว่นเหลืองมันเลยนี่ค่ะโอ้ my god คุณผู้ชมเอาจริงๆคือ อี พี นี้คือแบบปังนะสุดปังอยู่นะคุณผู้ชมดูดิคือแบบแต่ละ อี พี คือแบบดูดีขึ้นแบบทวีคูณอะโอเคค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันเลยดีกว่านะคะอ่าแล้วดูเหมือนว่าน้องชายสี่มีเกี๊ยวของเราเนี่ยจะชอบผู้หญิงคนนี้นะคะเขาชื่อว่าน้องมอลลี่มนใจโอ้มาติมาติเออสวัสดีครับคุณมอลลี่อย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์ได้ไหมอ่ะสนใจผมก่อนนะครับอ่าคุณมอลลี่ฮะคุณเนี่ยกินคลีนหรือเปล่าครับอ๋อคลีนแบบนี้เหรอคะฉันไม่ได้กินหรอกค่ะก็ว่าแล้วเชียวเพราะว่ามีแค่เธอคนเดียวอ่ะที่กินใจถึงแม้ใครๆจะกินคลีน <laughs> ตลกใช่ไหมล่ะครับ และตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าน้องชายสี่เนี่ยจะหลงรักมากๆเลย ก็เลยเปย์เงินไปเลยค่ะพ่อบุญทุ่มนี่ครับ ของขวัญสำหรับคุณคนสวยอะนะ อุ๊ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณชายสี่อุ๊ยตายละ ให้มาต้องหมื่นหนึ่งเลยเหรอเนี่ย นี่ฉันเอาไปตั้งตัวได้เลยนะ อุ๊ยแล้วดูค่ะ เงินดิฉันเหลือสี่พัน <laughs> เหลือสี่พันเอาแล้วไปไหน เอาโอ้โห ได้เงินแล้วหนีกลับบ้านเลยค่ะ เอ่อ คุณชายสี่ฮะ เอ้ยไม่นั่นมันชื่อแก เอ่อ คุณมอลลี่ฮะ คุณ คุณช่วยกลับมาหาผมก่อนได้ไหมอ่ะ คุณได้เงินไปแล้วคุณหนีไปแบบนี้ผมเซลนะเนี่ย <laughs> แย่มาก หรือว่าเขาหนีเพราะมุกกินคีนวะแก <laughs> โอเค นี่คือแบบรักข้ามรั้วนะคะ โอเค เราจะแบบสนทนาอย่างลุกอะทำไมล่ะ อ้าว แล้วดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ชอบผู้ชายนะคะ อุ้ย เอาเงินคืนมาเลยนะ แก แกเอาเงินคืนฉันมาเลยนะ โอ้โห ตายตายตายแล้ว เดี๋ยวเราล้วงกระเป๋าหกบาท หกบาท คุณผู้ชมให้เขาไปหมื่นหนึ่งขโมยเงินได้หกบาท แม่เจ้า โอ้โห จบเลยพ่อบุญทุ่มนี่ค่ะ คือการที่บอกได้เลยว่าเงินไม่สามารถซื้อได้ทุกสิ่งนะคะ โอเค โอเค คนนี้น่าสนใจ คุณเจสซี่นะคะ เป็นครูฝึกม้าด้วยหรอ หวังว่าเขาจะชอบผู้ชายเด้อ <laughs> อ่าสวัสดีครับ คุณเจสซี่ คุณเนี่ยดูดีมากๆเลยนะ กับการแต่งตัวแบบนี้ผมรู้สึกหลงรักมากเลยอ่ะหลงรักเร็วมาก โอเค เราจะเปย์หนึ่งพันเราก็จะเปย์ค่ะ เออ ไม่เข็ด ไม่หลาบจำบอกเลย นี่ฮะ ของขวัญสำหรับคนสวยอย่างคุณน่ะ ความจริงคุณควรจะได้มากกว่านี้อะนะ ถ้าไม่มี <laughs> ถ้าไม่มีเรื่องเมื่อกี้เกิดขึ้นน่ะนะ โอ๊ย เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ อืม โอเค โอเค ถ่ายรูป ถ่ายรูป เอ่อ คุณเนี่ยหน้าตาดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้เอาไหม ผมรู้สึกว่าตรงนี้วิวดีมากเลยน่ะ ไปยืนตรงนั้นเลยฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ ไปไงไปไงคุณผู้ชมนางแบบมาเองค่ะ อุ๊ย เอาจริงๆเขาหน้าตาโดดเด่นมากเลยเด้อ คุณเจสซี่ฮะ ผมเนี่ยอยากให้คนทั้งประเทศอะหัวล้านจังเลยอะ อ่ะทำไมล่ะคะ คุณจะได้มีผมคนเดียวยังไงล่ะครับ ปะกะปะกะเฉียบคุณผู้ชม มาฮะคุณเจสซี่ ผมไม่อยากเสียเงินไปมากกว่านี้แล้วอะ <laughs> โอเคค่ะเขาจุ๊บกันเรียบร้อยแล้วนี่ ก่อนจะไม่มีกินนะคะ คุณผู้ชมเหลือ สามพัน บาท เอ่อ รอนานไหมฮะ คุณเจสซี่ ผมมาแล้วอ่ะ อุ้ยตายแล้ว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 โอ้โหอุ้ยชายสิใจเย็นๆสิคะ <laughs> อ่ามาค่ะตั้งครรภ์หรือเปล่ามาตรวจกันเลยนะคะ คุณเจสซี่ไหนดูซิว่าน้องชายสี่ของเราเนี่ยจะมีน้ำยาเปล่า มไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอเคค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูตอนคลอดกันเลยมาค่ะคุณผู้ชมมาลุ้นกันนะคะว่าในรุ่นที่ห้าของเราเนี่ยจะเป็นน้องเนซึโกะจังได้ไหม
โอ้ยโอ้
โอ้แล้วได้เป็นลูกสาวด้วยค่ะคุณผู้ชมโอเคเราจะตั้งชื่อว่าอสูรก่อนนะคะเป็นหญิงห้าเนาะเพราะเราไม่แน่ใจว่าจะแบบเป็นเนซึโกะได้ไหมอะจะเป็นซิมสุดปังได้ไหมเราก็ตั้งเป็นหญิงห้าไปก่อนนะคะอู้แล้วผิวขาวค่ะ
ซื้อยาคู นาตีดู อยากกินยาคูจังเลย
และนี่นะคะก็คือน้องหญิงห้าของเราวิหน้าตาน่ารักน่าชังเชียโอ้คือแบบว่า อี พี นี้รู้สึกว่าเล่นง่ายอีกแล้วอะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในวัยหนุ่มสาวในสาม สอง หนึ่งวู้ ตายแล้วคือสะโพกเนี่ยได้คุณแบบยายทวดรุ่นหนึ่งของเรามาเลยนะคะแล้วก็หน้าตาน่ารักมากเลย คุณผู้ชมใครทายรุ่นที่ห้ายินดีด้วยนะคะคุณทายถูกโอ้โหเป๊ะปังอลังเวอร์มากโอเคค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการแต่งตัวน้องนะคะให้เป็นเนซึโกะจังแล้วเดี๋ยวเรามาดู finish look กันเลยค่ะ ชาวิ่งแล้วนี่ค่ะ
ซื้อยาคือ น่ากินยาคูจังเลย
โอ้นี่น้องเนซึโกะจังของเราคุณผู้ชมน่ารักมากมากแบบล้านตัวมีโบมีที่ปิดปากมีไม้ไผ่เนาะไม้ไผ่ปิดปากกันแบบไปกินมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมน่ารักมากเลยเห็นปะเห็นปะแมวดิฉันยังบอกว่าน่ารักเลยอะร้องทำไมลูกฮะร้องทำไม <laughs> โอเคค่ะคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นในรุ่นที่ห้าของเรานะจากรุ่นที่หนึ่งแบบนี้คุณผู้ชมคิดดูเพียงแค่ห้ารุ่นเท่านั้นน่ะคือแบบสุดปังสุดปังสุดปังมากเลยนะคะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เนซึโกะจังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอยากให้ทำตัวละครอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ